ชาว ROMC วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนไปดูในส่วนของเรื่องของการเตรียมของเพื่อที่จะไปลุย GVG วันนี้ครับสำหรับ Final Guild War นะครับเป็นคอนเทนต์ที่สนุกที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้เอาละครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมของอะไรบ้างครับรวมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอุปกรณ์หมวกแฟชั่นต่างๆ และในส่วนของอุปกรณ์เช่าที่อยู่ในบ้านกิลครับว่าเราควรใส่อะไรลงไป GVG ของวันนี้ครับเพราะว่าผมอัดคลิปในวันอาทิตย์นะครับ เรามาเอาที่บ้านกิลได้นะครับผมและบ้านกิลของทุกคนนะครับต้องสร้างด้วยนะครับผมถ้าบ้านกิลใครนะครับไม่มีตู้นี้ก็ต้องไปบอกหัวกิลนะครับว่าไปสร้างตู้กิลนี้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า GVG วันนี้เราต้องได้ทำการซื้อนะครับใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ในส่วนของ MVP นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเริ่มต้น 1 เท่าแต่สเปคของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าแพ็กเริ่มต้น 3 เท่าเลยครับตัว MVP นะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่ามากๆจากที่ผมเนี่ยเคยใช้งานมาครับและใครที่สนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองครับถ้าเป็นอุปกรณ์ข้างนอกนะครับผมจะไม่ขอพูดเยอะเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะใส่เซตของตัวเองอยู่แล้วนะครับเวลาเราลง PVP อย่างเช่นนะครับถ้าให้ยกตัวอย่างอย่างเช่นผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเนี่ยมันก็จะมีที่เราสามารถไปทำได้นะครับที่จะเอาลง GVG อย่างเช่นได้รับค่าความเสียหายไร้ธาตุนะครับลดลง 10 เปอร์อะไรแบบนี้นะครับถ้าเราไปทำเนาะเราก็สามารถทำได้แล้วก็อัพขั้นได้นะครับถ้าเราอยากจะใส่ผ้าคลุมเข้าไป ถ้าเป็นรองเท้านะครับก็จะเป็นรองเท้าชิ้นนี้นะครับถ้าเราจะเอาเข้า GVG เนาะตรงนี้เนี่ยก็จะได้ป้องกันเวทมา 10 หน่วยนะครับแล้วก็ลด damage เวทนะครับ8%นะถ้าเราใส่ร่วมเซตนะครับก็จะป้องกัน damage นะครับ reduct เนี่ยบวกอีก5เปอร์นั่นเองนะครับและจะมีอีกรองเท้าหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นรองเท้าชิ้นนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะได้ Max HP นะครับบวกขึ้นมา 750 แล้วก็เพิ่ม Max HP นะครับตามเลเวลนะครับคูณ 10 นะอันตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปอัพขั้นได้สูงสุดด้วยเหมือนกันครับก็จะได้ Max HP เนี่ยค่อนข้างเยอะ ที่เราจะสามารถทำได้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของ costume ประดับนั่นเองครับผมเราก็มาดูกันทุกอย่างเลยนะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นไปได้นะให้เรานะครับสามารถติ๊กที่ตรงคุณสมบัตินะครับแล้วก็เลือกเผ่าพันธุ์แล้วก็เลือกกึ่งมนุษย์นะครับตรงนี้นะพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นของที่เราสามารถใช้ใน PVP ได้หมดเลยนะครับอย่างเช่นหน้ากากนะครับที่เราสามารถไปซื้อแปนมาได้นะครับผมนี่นะทุกอย่างเนี่ยเอาจริงๆนะครับถ้าเราจะเล่นเกมนี้จริงๆเนี่ยต้องทำให้หมดอยู่แล้วครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไปอัพ status นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นอัพ status พวก MATK อย่างนี้นะครับผมเราก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่น ATK บวก3อย่างนี้นะครับผมอ่ะเราก็ต้องทำยัดอยู่แล้วนะครับแล้วเวลาเราใส่นะครับอะไรดีที่สุดอ่ะเราก็สามารถดูค่า status ตรงนี้ได้ครับถ้าเป็นกึ่งมนุษย์เนี่ยบวก 5%เนี่ยเราก็ไม่เอานะครับถ้าจะเอาให้ดีที่สุดนะครับมันก็มีหน้ากากที่ดีที่สุดอยู่ณตอนนี้ก็คือมีคนแย่งซื้อแปรเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับถ้าเราจะเอามาใส่ณตอนนี้เนี่ยคงไม่ทันแล้วนะครับหรือเราถ้าเรามีงบนะครับเราก็ไปแย่งดึงเลยนะครับถ้าเราได้มาก็โอเคอันนี้ก็คือหน้ากากที่ดีที่สุดนะครับก็คือหน้ากาก Goblin Leader นะครับคือเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือลดค่าความเสียหายนะครับนี่ลง30เปอร์นี่คือเยอะที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่สามารถดึงได้หรือว่าเราไม่ทำไม่ได้นะครับผมเราก็สามารถใส่พวกนี้ก่อนได้นะครับเห็นไหมลดค่าความเสียหายเผ่านะครับกึ่งมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับพวกนี้ก็จะ 10% นะถ้า 5% ไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมหรือจะทำมายะคัมภีร์ก็ได้แต่ว่าถ้าจะใส่ใน กิลด์วอร์เนี่ยเอา 10%ขึ้นนะครับผมน่าจะดีนะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นปากแบบนี้นะครับโอ้โหยอดฮิตครับก็คือไล่เวทเร็วขึ้นนะครับ 10% โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับผมแล้วก็การ damage reduction กึ่งมนุษย์นะครับบวกอีก5เปอร์นะครับแล้วก็ทุกๆ refine ด้วยนะทุกๆ refine อาจจะให้อีก1เปอร์นะครับสูงสุดก็คือ15เปอร์ส่วนใหญ่เขาก็จะดึงนะครับเพื่อจะจับไปทำการตีบวกอะไรครับเพื่ออยากจะได้ในส่วนของทุกๆ refine นะครับเนี่ยสูงสุดก็คือ15เปอร์นะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวเนี่ยที่ดีที่สุดนะก็จะเป็นหัวฟาคอนนะครับเราสามารถไปตีมินิได้นะครับตรงนี้นะถ้าเราอยากจะ drop ตรงนี้นะครับเพื่อนำมาขายก็ได้นะครับผมตรงนี้นะซึ่งหมวกตรงนี้เนี่ยไม่มีขายใน NPC นะครับเราต้องซื้อในตลาด Marketplace นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับค่าความเสียหายนะครับกึ่งมนุษย์ลดลง10เปอร์และก็ได้ def นะครับและก็ M def ด้วยตรงนี้เนี่ยจะดีที่สุดแต่ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็สามารถนำไป craft เองได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็จะได้ def 5และก็ ได้รับค่าความเสียหายนะครับลดลงนะ10 เปอร์นะครับนี่ตรงนี้เนี่ยก็เอาไปใช้ได้นะจะดูออฟซีแถวนะมีอะไรดีบ้างนะครับถ้าเป็นหมวกนี้นะถ้าแบบว่าใส่งบน้อยทำได้อยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นของผมนะครับเพิ่มค่าความเสียหายตีปกตินะครับผมเดี๋ยวผมต้องสุ่มซิล ASPD กับ crit dam ให้ได้นะครับผมถ้าได้ตรงนี้นะ10 เปอร์นะโอ้โหสาย crit กาตานะครับผมถ้าเป็นสายแทงก็จะเอากันคีนะครับผมนี่5ถึง20นะอันนี้ก็เอาไปใช้ PVP นี่โอ้โหยังเด่นเลยนะครับแล้วก็ของดีอีกต่อมานะครับเราก็สามารถใส่หน้ากากแอดได้นะครับผมตรงนี้นะหน้ากากแอดผมตรงนี้เราก็สามารถทำได้นะนี่เวลาเราจะไปซื้อแปรนะครับเราสามารถกดซื้อตรงนี้ได้นะครับสำหรับหน้ากากแอดเห็นไหม776เหรียญ Eden Coin Polling นะครับผมเราก็ซื้อตรงนี้ได้นะหรือถ้าเอาแบบว่าเด่นๆเลยนะครับถ้าเป็นหน้ากากนะครับนี่หน้ากากฮอกคีนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือสุดๆแล้วนะครับตรงนี้ก็คือคนแย่งกันในตลาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามันจะเพิ่มค่าความเสียหายด้วยไงแล้วก็ลดค่าความเสียหายด้วยนี่คือก๊อตที่สุดแล้วนะครับถ้าเราจะเอานะสำหรับหน้ากากฮอกคีนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็สามารถนำมาผลิตครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้ ATK ด้วยเหมือนกันครับหรือถ้าใครอยากจะได้พวกหน้ากากที่แบบสร้าง damage นะครับอีกต่อมาเนี่ยก็ตรงนี้ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันครับก็จะได้ค่าความเสียหายนะครับลง 8% นะครับเราก็สามารถทำได้นะทุกคนนี่แปลนะครับเวลาเราจะไปซื้อเราก็กดวิธีรับแบบนี้ครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับเราก็สามารถไปตี mini boss ได้นะครับผมเพื่อ drop มานะแล้วก็เอามาสร้างแล้วก็มาทำได้นะครับผมตรงนี้นะหรือจะเป็นพวกนี้เนี่ยพวกนี้มันจะทำยากเกินนะครับอันนี้ผมไปขอพูดถึงแล้วกันถ้าใครอยากจะไปทำก็กดลองดูก็ได้นะครับใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็พิจารณากันเองนะครับนี่วิธีได้รับนะเราก็ไปซื้อ Eden Coin ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ไปซื้อ Eden Coin แล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบมาทำนะครับก็จะใช้กุญแจเนี่ยอยู่ประมาณ15ชิ้นนะครับโอ้โห เอาเรื่องจัดนะถือว่าเยอะมากแต่ว่ามันเหมาะกับแอดแล้วไงถ้าสมมุติว่าแอดนะครับใส่นะ damage Sonic Bolt นะครับดูดิบวก1เปอร์นะครับแล้วก็ ATK นะครับเมื่อใส่กาต้าบวกอีก4อันนี้คือดีที่สุดของแอดนะครับถ้าใครเล่นแอดอยู่เนาะพวกนี้ก็จะเป็นพวกแฟชั่นไปแล้วนะครับผมพวกนี้นะเอาละครับทีนี้เรามาที่จุดไฮไลท์ของเราแล้วกันนะครับผมที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับก็คือประดับเช่านั่นเองครับอย่าลืมนะครับประดับเช่าจำเป็นต้องซื้อกันทุกคนด้วยนะครับถ้าเราจะลง GVG ในวันนี้นะครับให้เรานะครับติ๊กมาตรงนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือเหรียญนะครับนี่มันคือเหรียญที่เราได้จาก GVG ครับโดยผมเนี่ยจัดมาแล้วนะครับครบเซตเรียบร้อยก็รอลง GVG เลยครับแต่ว่าเหรียญไม่พอที่จะอัพขั้นแล้วก็เซนีนะครับเวลาเราซื้อมาเนี่ยเวลาเราจะอัพขั้นใช่ไหมครับ เรากดไปที่อัพขั้นนะครับตรงนี้นะทุกคนปุ๊บ การอัพขั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเซดีนะครับที่เราหามาได้นะแล้วก็เหรียญ GVG ที่เราตีกันนะครับตอนวันพฤหัสนะนี่แหละนะครับเราก็ต้องเอาตรงนี้แหละมาทำการอัพขั้นนะครับผมจะอธิบายทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ไป adapt นะครับสำหรับสายอาชีพของเรานะเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับประดับเนี่ยศีรษะนะครับมันก็จะมีอยู่3ชิ้น3ประเภทนะครับประเภทที่1เนี่ยมันก็จะได้นะครับในส่วนของ MDEF บวก 20% คือเยอะมากนะถ้าเป็นสายแท้งเนี่ยถ้าเอา MDEF นะครับบวกเข้าไปอีก 20% เนี่ยโอ้โหลองคูณดูนะครับได้เยอะมากเลยนะอันนี้ก็เหมาะกับสายแท้งมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกัน ลดค่าความเสียหายของ damage เวทนะครับลงอีก 10 เปอร์นะอันนี้ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับสายแท้งหรือว่า priest ก็ได้นะครับถ้าเราจะใส่เนาะแล้วมาดูอีกชิ้นหนึ่งครับชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว damage เลยแหละถ้าใครอยากชอบแบบอยากจะเล่น damage สาย damage นะ Knight อย่างนี้นะครับผมหรือว่า Wizard นะครับผมนี่นะอยากจะแบบว่าไฟโบแรงๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้นะซึ่งแอดก็เล่นตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าแอดก็สาย damage อยู่แล้วนะครับก็จะได้ damage increase ครับผมนี่ตีมนุษย์โอ้โห ยังแจ่มเลยนะครับ10 เปอร์โคตรแรงแล้วก็ skill damage นะครับนี่บวกอีก 6 เปอร์นะครับผมแต่ต้องอธิบายอย่างนี้ครับประดับพวกนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ข้างนอกได้นะครับใช้ได้เฉพาะ GVG เท่านั้นนะทุกคนนะจำตรงนี้ไว้ใช้ได้เฉพาะ GVG เท่านั้นนะครับผมและ skill damage นะครับเพิ่มอีก 6 เปอร์โอ้เอาเรื่องจัดนะตรงนี้นะครับข้อได้นะจำจัดนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายอาจจะเป็น priest นะครับพวกที่แบบว่าอยากจะชอบในการลด cooldown นะครับอยากจะเพื่อนโดนตุ๋ยบ่อยอย่างนี้นะครับอยากจะ ให้ cooldown skill นะครับมันลดลงไวอะไรแบบนี้นะหรือว่าอยากจะฮิวให้ไวมากขึ้นนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับสำหรับสาย priest นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวสร้าง damage นะครับสำหรับใบหน้าใบหน้าเนี่ยก็จะมี 3 ประเภทเหมือนกันนะครับนี่นับไปเลย อันแรกเนี่ยจะเป็นสายนักธนูนะครับใครที่ตีโจมตีระยะไกลนะโจมตีระยะไกลเนี่ยก็จะได้ 1 ก็คือได้ค่าความเสียหายต่อกึ่งมนุษย์นะครับก็คือนั่นแหละคนนั่นแหละนะครับผมผู้เล่นนั่นแหละใน GVG นะครับก็คือได้อีก 10 เปอร์แล้วก็ได้ในส่วนของการโจมตีระยะไกลได้ด้วยนะครับผมอีก 10 เปอร์โอ้โหนี่ทำมาเพื่อธนูชัดๆเลยนะครับผม <laughs> โอ้โห น่าจะแรงเวอร์ถ้าวันนี้นะครับ Final Battle เนี่ย GVG เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ของพวกนี้นะ เราจะเห็นความต่างเลยครับ ความต่างเลยเวลาเราตีกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลดป้องกันนะครับ damage นะครับผมลดป้องกัน damage จากผู้เล่นนะลง 20 เปอร์นะครับ แล้วก็ป้องกันพิษด้วยนะครับ ใครที่อยากจะป้องกันแอดใครโดนแอดล้วงบ่อยๆนะนักธนูอย่างนี้นะครับผมก็สามารถใส่ปากตรงนี้ได้นะทุกคน หรือจะเป็นนะครับผมตรงนี้นะอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นลดค่าความเสียหาย damage นะครับผมลงอีก 10 เปอร์ก็ left damage reduction นะครับผมลงอีก 10 เปอร์นะ อันนี้ก็จะเหมาะกับสายที่แนวหน้านะอยากจะไปแบบด้นสดปะทะ damage อะไรแบบนี้นะครับ อยากจะลด damage ฝ่ายตรงข้ามลงอะนะ เวลาเราล้วงอะไรแบบนี้นะครับแอดก็ใส่ได้แอดก็เหมาะเหมือนกันนะครับหรือ Knight อย่างนี้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของปากครับ ปากก็จะมี 3 ลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยก็คือการโจมตีปกติ damage นะครับจะเพิ่มขึ้น 10 เปอร์ครับ แล้วก็เมื่อเรา auto attack เดี๋ยวจะมีโอกาส 100%ที่จะมีใช้นะครับสำหรับ Endu Level 1 เลยนะEndu Level 1 เลยนะครับ ก็จะเหมาะกับสายโจมตีที่แบบโจมตีแบบธรรมดานะทั่วๆไปปกตินะครับผมตรงนี้นะก็จะเอาไปใช้ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าได้เลือดนะครับ เลือดกับ SP เนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้า Priest นะ Priest จะเหมาะนะครับผม Priest Paladin อะไรแบบนี้นะครับสายแทงนะจะเหมาะที่สุดนะครับ Priest เนี่ยยิ่งเหมาะเลยเพราะว่าได้ SP มาด้วยนะครับ 8%นะ แล้วก็ในส่วนของหลังนะครับ หลังเนี่ยหนึ่งก็คือฟรีได้ค่าฟรีนะครับ หรือหลบนะแล้วก็กันคีด้วยนะครับโอ้โหแอดล้วนๆเลย อันนี้ทำมาเพื่อแอดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย พีทนะครับสาย heal นะครับผมสาย heal ต่างๆนะก็จะได้ heal เพิ่มขึ้นนะครับ30 เปอร์แล้วก็ในส่วนของกัน damage ธาตุนะครับผมทั้งหมดเลยดินน้ำลมไฟนะครับลบ30 เปอร์นะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับสายพีทนะพีทก็ได้นะครับพีทก็ได้หรือว่าจะเป็นสายแท้งก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็เหมาะเหมือนกันเพราะว่าทุก 10 วินาทีเนี่ยจะทำการฟื้นฟูนะครับ HP ตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับ20 เปอร์เลยนะโอ้โหเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของลดค่าความเสียหายนะครับของ คนเนี่ยเวลาเรามาตีนะครับก็ลดค่าความเสียหายลง 20 เปอร์เลยนะครับนี่ถือว่าเยอะนะเยอะมากๆนะครับผม ตัวหลังอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบวกค่า status นะครับบวก 1%ใครที่เล่นเจาะเกราะเวทนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อสายเจาะเกราะเวทโดยเฉพาะนะครับใครที่เล่นแบบนี้นะก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับถ้าเป็นหางนะครับหางเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า skill damage reduction นะครับเพิ่ม 10 เปอร์ก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีตรงนี้นะครับผมไม่มีการ damage reduction เนี่ยโอ้โหถือว่าเราจะยิงแรงขึ้นเยอะมากเลยนะสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ใส่เซต damage reduction มานะเราจะใช้ skill คือโดนแรงมากขึ้นนะครับ 10%นะตรงนี้ก็จะเป็นM damage reduction นะครับเพิ่มขึ้นอีก 10 เปอร์นะครับอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับสายเวทนะ สายเวทจะตีแรงมากขึ้นนะครับผมถ้ามีตรงนี้นะสายเวทนะครับก็จะตีพวกที่แบบว่าไม่ใส่พวก ลด damage ลดค่าความเสียหายลงนะพวกนี้เนี่ยจะแรงมากขึ้นนะครับถ้าสายเวทปล่อยออกไป ตรงนี้เนี่ยทุกสายอาชีพนะครับควรที่จะใส่มากๆนะครับผมคือถ้าเป็นแบบว่า Knight อย่างนี้นะครับผมสายล้วงเลยนะเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะกันนะครับกันค่าสถานะทุกอย่างเลยนะครับ 50 เปอร์นะครับ Snare Petrify Fear Stun นะครับทั้งหมดเลย 50% ครับแล้วก็วิ่งไวด้วยครับนี่เหมาะกับสายล้วงมากๆครับผมไอ้นะขี่ไก่อย่างนี้นะไปนะโอ้โหวิ่งไวจัดเลยนะครับผม stun ทีนี่โอ้โหหงายเลยนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย all status นะครับอันนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่น่าจะ2ชิ้นนะครับสำหรับหางนะใครที่อยากจะเล่นสาย damage นะครับตรงนี้ก็ได้นะก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ